ผมรู้นะว่าไอ้เผือกนี่เขามีกฎเกณฑ์ยังไงว่าตัวใดจะแพ้ตัวใดชนะลักษณะมันน่ะ
อ๋อมันจะมีเกณฑ์การให้คะแนนของคณะกรรมการครับ
เออมีหยังแน่เกณฑ์พ่อพ่อจำได้บ่
มันก็จะบอกว่าได้ครับ
บอกบ่ได้เป็นความลับบ่
เพราะมันความลับคือมันจะอยู่ในไอ้บัญชีของคณะ
ว่าเขาเจ้าก็จะติ๊กให้ว่าตัวนี้มีบ่ตัวนี้มีบ่บางทีอันบ่ครับ
มันจะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ครับ
เออมีเกียรติในคะแนนอยู่เข้าไปขอกับกรรมการเพิ่นได้บ่
อาจจะไปขอถ่ายเอา
ไปขอทายเอาได้อยู่
หลังเลิกงานก็ได้ครับหลังเลิกงาน
ขอ อ๋ออยู่นี่บ่มีบ่ขอไปทายเอา
จะอยู่กับกรรมการ
อยู่อยู่นำผู้ใดครับ
กรรมการ กรรมการก็ใส่อยู่ครับ
อ๋อ ครับครับครับ ซุ่มกล้วยพี่น้องซุ่มกล้วยมีแต่ตัวบอกไงยกยากเลยครับนี่ มีหลายรุ่นครับ เดี๋ยวพาพี่น้องกันไปเบิ่งเต้นนะครับบัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งอันกล้วยล่องเก่งพี่น้องมื้อนี้เอามาจากตัวล่องเก่งเจ้า
สองตัวครับ
ตัวนี้เห็นบ่กับตัวนี้อีกตัวหนึง
กับตัวนี้ครับ
ตัวผู้หมดเนาะ
ตัวผู้เบิร์ดครับผม
อ๋อตัวนี้ลูกพ่อใดแม่ใดเนาะนี่เนาะ
อ่าลูกพ่อบิ๊กเบิร์ดกับแม่วงใจแสวงฟาร์มครับ
อืมกล้วยส่วนทางอุทัยเนาะ
อ่าไปพ่อบิ๊กเบิร์ดกับอุทัยครับว่าแม่บ้านเขาแม่หนองบัวลำพูครับพี่
แม่บ้านๆแต่ว่า ก็เป็นเป็นเป็นหลานของเงินอุทัยแน่นอนแม่นบ่
แม่ แมนครับอันนี้ออกมาจากคอกเสียอุ่นนะครับตัวนี้
บิ๊กเบิร์ด บิ๊กเบิร์ดเนาะพ่อของบิ๊กเบิร์ด
พ่อคุณบิ๊กเบิร์ดครับสมัยโยมเสียอุ่น
บิ๊กเบิร์ดนี่ก็เป็นลูกของเงินอุทัย
ครับ แม่เพื่อนที่เป็นแม่วุ้ง
อ๋อ ครับคอก
ครับแม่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 ประจำคอกของเสียอุ่นนั่นแหละครับใจแสวงฟาร์ม
ครับ ครับเฮามานี่เฮามาประกวดรุ่น
รุ่นฟันน้ำนมครับ
รุ่นฟันน้ำนมเนาะ
ตอนนี้อายุสิบสี่สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนสูงเท่าไหร่ลองเก่งนี่
ร้อยสี่สิบครับ
โอ้ร้อยสี่สิบแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้งามคักเนาะเอาอีกตัวนึงนอนแล้วบ่บัดนี้
ครับครับ
ตัวนี้ลูกทางไหนมาทางไหนนี่
ตัวนี้ลูกราชบุรีครับ
อ๋อร้านชลบุรี
ครับผม
อ๋อตัว ปีปีกว่าคือกันเนาะครับนี่
อายุสิบสิบเอ็ดเดือนครับตัวนี้
อ๋อสิบเอ็ดเดือนยังพันพ่อปีอยู่
บ่อครับครบปีวันที่สี่กุมภาครับตัวนี้
สูงเท่าไหรครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับตัวนี้ครับ
อ๋อดีตัวเจ้าคือเลี้ยงควาย งามคักงามเนี่ยแท้ เนาะสุดยอดสุดยอดมีหยังฝากพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
<laughs>
YouTube นะช่องไทบึงกาฬเกี่ยวกับการเลี้ยงควาย
กาฝาก ฝากพี่น้องไทบึงกาฬครับช่วงนี้ควายกะถ้าใครมีศักยภาพในการเลี้ยงมันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเงินเก็บ
ครับ
นะครับเงินเก็บหนึ่งเงินเก็บแล้วก็สองในการออกดอกผลมันเนี่ยลูกแต่ละตัวก็ขายได้ทุกปี นะครับลูกออกเป็นปีนะครับไปฝากเงินอยู่ไสก็ไม่ได้ทำเลี้ยงควายหรอกครับ
อ่าว่าง่ายๆคือว่ามาเลี้ยงควายซะ
แต่ แมนแต่ว่าบ่อยากให้ที่ว่า
อ่า
ขายที่ขายทางหรือขายทุกอย่างมาซื้อควาย
อ่าอ่า
อันนั้นก็บ่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการบีบบังคับเจ้าของ
ครับครับครับ
เพราะว่าเลี้ยงควายแต่ละตัวเนี่ยมันแต่ละเทื่อมันก็บ่ได้ขายง่ายปานไหนนะครับ
ครับครับมันควายงามควายมีราคาเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณลุงเก่งครับ
ครับครับครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่พ่อพี่น้องก็เบิ่งเจ้าเจ้าทองดีเด้เนาะ เจ้าทองดีนี่พ่อแม่ทั้งไหนคือพ่อคนน่ะ
พ่อมันใบยกครับ
พ่อใบโยกแม่ล่ะ
แม่แม่สายเพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดรสูงเท่าไดล่ะครับตอนนี้
ตอนนี้สี่ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบจักปีละคือครับ
ร้อยหกสิบกว่า ประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีกว่าฟาร์มเฮาอยู่ทางไหนฟาร์มเฮา
อยู่น้ำพองขอนแก่นครับผม
โอ้อยู่อำเภอน้ำพองพุ่นน่ะน้ำเชื่อเลียดยังครับตอนนี้
เอ่อรีดแล้วครับผม
ขายยังไงน้ำเชื่อ
เพิ่นขายจังไดบ่รู้ครับอายผมขายครับ
อ๋อบ่ฮู้น้ำเนาะ
แม่นครับ
อ๋อถ้ามีทับตัวบ่
มีมีครับผม
เบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องอยากทับตัวได้เบอร์หยังเนาะ
เอ่อศูนย์หกสี่ครับ
เก้าศูนย์หกสี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์สองหนึ่งครับ
สองศูนย์สองหนึ่งเนาะ
หมอต้นครับ
หมอต้นอยู่ทางอัน
น้ำพองขอนแก่นนะครับ
น้ำพองขอนแก่นเนาะพุ่นแหละเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับเฮาประกวดรุ่นไหนครับนี่เฮามานี่
เอ่อฟันสามขู่ครับ
อ๋อ
ฟันบ่เกินสามขู่ครับ
ฟันบ่เกินสามฟันแท้อันบ่
แม่นครับ
งามครับพี่น้องเอ้ยอ๋อ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องครับ เอาให้เพื่อนน้ำเนี่ยบรรยากาศมาจะใส่นี่ครับนี่เดี๋ยวสัมผัสจังหน่อยนะมาจะใส่
อ๋อไอ มามาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดฟาร์มยังร้อยเอ็ด
มาแต่ร้อยเอ็ดไอซับสุวรรณฟาร์มค่ะครูอิงค่ะ
เฮ้ยข่อยทางน้ำเชื่อไอ้ ลุงเพชรน้ำเจ้าไปดิที่ร่องวุฒิน่ะ
เอาเอาแม่นแม่นบอค่ะ
ข่อยบ่ได้โอ้ยสวัสดีครับซุ่ม
สวัสดีค่ะ
ซุ่ม YouTube น้ำกันพี่น้องซุ่มเฮ็ด YouTube น้ำกันนี่ครับนี่
แม่นบอค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงคู่อิงครับ
ไอ้ทายตั้งแต่เช้าๆปุ่นค่ะไม่อยากเบิดแบตเจ้าน้อยโทรศัพท์เบิดแบตใหม่เบิดแบตบัดนี้ก็เลยบ่ได้ทายต่อเนื่อง
โอ้ เจ้าเจ้าไล่สดเลยบ่
บ่ค่ะทายคลิปไว้ไปเฮ็ดคลิป
บ่
YouTube ค่ะ
อ๋อข่อยกระทายไปลงคือกันนี่มาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้อง
เออค่ะ
ตัวจริงแล้วครับคู่อิงพี่น้องนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณอิงค่ะ
ครับครับครับ
คุณอิงฮักควายค่ะ
ครับครับ บ้าเบิงคู่อิงพี่น้องเฮ็ด YouTube ร่วมกันเพิ่นเอาลูกสาวเรามาโชว์มื้อนี้
กีฬาซิมาได้ลูกบาทนี้ปะ
อ้าวลง YouTube ช่องไทบึงกาฬในลูกเร็ว ลงแต่ช่องอีแม่ครับไอ้ของอาจารย์ดีคนหนึงอาจารย์หยังก็เฮ้ยอยู่ทั้ง
รับรับปฏิทินได้นะครับ
คุณนุช
ท่านสสสุวิทย์ มาแจกครับ
งามเด้ตัวนี้นะอัน สัมภาษณ์สัมภาษณ์อาจารย์เจ้าไปได้มาแต่เสตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ได้มาจากใบตองกรุงค่ะตั้มใบตองกรุงค่ะ
อืมหน่อยหลายไปไหนตอนออกมา
ตอนได้เอามาไอ้สี่แสนหกเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สี่แสนหกเกือบห้าแสนเกือบล้านตัวนี้เนาะ
ได้มาได้มาตอนแปดเดือนค่ะ ตอนนี้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ตอนพัญญานมน่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้ปีหนึ่งสูงร้อย
ร้อยสามสิบห้าค่ะ ตอนนี้
ครับครับโอ้งามคักเนาะอาจารย์เนาะ
เบื้องหน้าเขาค่ะบัดนี้ความพิเศษของเราเบื้องหน้าเขาค่ะ
ครับครับครับ
คือกระดูกเขาเราใหญ่เป็นควายเกณฑ์ใหม่แล้วค่ะ
คล้ายๆไปทางลุงเพชรไปพุ่นเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้เป็นลูกไอ้สุดยอดมังกรฟ้าร้านเงินอุทัยค่ะ
โอ้หลานเงินอุทัยโอ้งามคักงามคักพี่น้องงามคัก
ค่ะบัดนี้ เรากำลังสร้างโครงสร้างค่ะ เรากำลังสร้างไอ้โครงสร้างของเราบ่ได้อัดบ่ได้หยังค่ะ
ครับ
กินตามธรรมชาติ
อืมงามคักเนาะ
ให้ใหญ่ไปตามพันธุกรรมของเราค่ะ
ครับสำเนียงคือไทยไอ้อุบลนะพี่น้องแต่เราบ่แม่นเราเป็นคนมุกดาหารพี่น้องนี่
ไทยมุกดาหารค่ะ ค่ะ
ผู้ใดอยู่อุบลมาก่อนจะฮู้สำเนียง
<laughs>
เอาโอเค
ไทยมุกดาหารค่ะ
ขอบคุณคุณหญิงนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายค่ะ
เอาพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้พอพันธุ์ควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องซื้อมันมาจากไหนครับนี่
คือเจ้าโสมงคลครับ
โชคมงคลพ่อนี่กล้วยน้องหวานพูนบ่ครับ
กล้วยน้องบัวลำพูครับ
แม่นี่
แม่แพนเค้ก
ตอนนี้เฮารีดน้ำเชื่อยังครับนี่
นี่นะครับ
บ่เฮาขายอย่างไรชุดหนึ่ง
ชุดละห้าพันครับ
ชุดละหามันได้ได้จักหลอดครับ
สิบสองหลอดครับ
ได้สิบสองหลอดเบอร์โทรครับ นี่บ่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดห้าเก้าครับ
ครับฟาร์มเฮาอยู่ทางไหนคือครับนี่
อยู่รื่นเริงฟาร์มควายงาม
พุ่นน่ะอยู่จากอยู่อุบลพุ่นน่ะ
อำเภอตะการ
บ่
พืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
แต่ก่อนผมก็เห็นงานอยู่ของเกี่ยมแล้วของเกี่ยมอุบล
อืมนั่นแหละครับเส้นนั่นแหละตะการโขงเจียม
ผ่านผ่านประจำเลยเออเสียนนั่นเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลย
อุ้ยตอนนี้เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
สามปีสามเดือนครับ
สามปีสามเดือนสูงเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ร้อยหกสี่ครับ
ร้อยหกสิบสี่เฮามีทับตัวพี่น้องกันว่าส่วนนั่งอุบล
แม่นครับ
มีคือกัน
ครับ
เฮาคิดจังไดกับพี่น้องเกษตรกรทับตัวนี้
ตัวละหมื่นครับ
ตัวละหมื่นเลย
ครับ
อืมอุ้ยกล้วยงามครับพี่น้องเลย อันเสียยังก็เจ้าเสียเสียมอดบ่หรือเสียเรื่อง
ผมผมพอลินครับ
พอลิ้นบ่
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณพอลิ้นหลายๆนะครับเด้อ
อ่ามอดมอดเป็นลูกชายครับ
โอ้เลี้ยงให้ลูกชายเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบื้องโตต่อไปพี่น้องครับ ครับเอกมงคล
แม่นครับตัวจริงครับ
ที่ว่าทับตัวเท่าไหร่นะทับตัวเสีย
ตอนนี้เพิ่นขึ้นราคาแล้วครับ
เป็นเท่าไหร่ตัวนี้
เป็นหมื่นห้าครับ
ตอนมือหาตะกอนมือหนึ่ง
ครับ
ไอ้ท่องท่องค่อยกลับบ้าน
ตอนนี้มี น้ำเชื่อแล้วครับเรียกน้ำเชื่อแล้วครับ
เอกมง เอก
เรียกน้ำเชื่อเอกมงคลครับตอนนี้
มีแล้วอันบ่เขาขายยังไงเนาะ
นี่แหละครับ ชุดละหมื่นครับตอนนี้
ชุดละหมื่นจักหลอด
สิบสองบ่ครับ
สิบสองหลอดฟาร์มเขาอยู่ตั้งไหนคือครับ
อุดรครับ
อยู่อำเภอไหนอยู่ดอน
น้องแสงครับน้องแสง
อยู่หนองแสงเนาะ
ไล่โซพี่ครับไล่โซพี่
โอ้ครับพี่น้องนี่ตัวจริงเพื่อนครับนี่ เก็บบรรยากาศฝากพี่ต้นน้องเรื่อยๆครับ
ครับตอนนี้นะครับท่านครับ ดรชูพงษ์คำจวงครับท่านครับเรียนเชิญครับ ท่านเป็นเกียรติแก่คนเลี้ยงควายหน่อยตอนนี้ ท่านดรชูพงษ์ นะฮะเป็นประธานในการมอบควายครับ
พ่อได้หูอยู่บ่นี่ย่างมานี่
สองรางวัลนะฮะอย่าลืมนะฮะสองรางวัลก็
เออ
ไอ้เพชรตัวนั้นได้เข้ารอบปะ
คือ สองห้าแปดกับสี่หกสาม
อันนี้ซื้อได้นี่พ่อนี่
ไม่ครับบอกไม่ครับ
โอ้นี่บ่ไม่
ครับ
อ๋อดู
เครื่องพ่นน้ำจากกระบี่
ไม่พี่น้องไม่
กราบเรียนเชิญท่านนายกอบจครับ
อ๋อตัวนี้เดี๋ยวจะหูบ่จะหูทุกตัวบ่
ตื่นเต้นครับคุณฟาง
บ่ บ่ฮู้ทุกตัวเด้
อ๋อนี่บิ๊กอุทัยบ่นี่
แม่นแม่นครับ
อ๋อบิ๊กอุทัยพี่น้องเอ้ยลูกของเงินอุทัย ลิกอุทัย
อันนี้ตัวใดบ่รู้ เขาก็โทษโตซื้อเนาะ
อันนี้มาโซ่เสื้อป่ะครับนี่
แม่นแม่นครับ
เออ
เพิ่นเอามาโชว์โชว์ขายน้ำเชื่อนะ
เออแมนแมนแมนเนาะ พอได้ขายน้ำเชื่อเนาะ
ครับ
เรียนเชิญท่านประธานครับนายกอบจครับไปตรงนี้ก่อนครับมอบหนึ่งล้านห้า
โอ้มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทครับเสี่ยเอ
ตัวนี้ ตะวันฉาย
นี่บ่
ส่งมอบให้แก่
นี่บ่ตะวันฉาย
พ่อใหญ่เสมียนไหมชัยครับ
บ้านแม่นล่ะครับ แม่นบ่
โอ้
มาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
วันนี้ท่านนายกแต่งตัวเท่มาก
ใหญ่ครับตัวหัวอยู่มือเลย
ท่านนายกแต่งตัวสไตล์คาวบอย
อืมกล้วยแค่ก็มีว่ะนี่
นะครับ
นะ อ่ากล้วยแค่พี่น้องกล้วยแค่
ขอบคุณท่านนายกอบจนะคะ ที่ร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ ในการส่งมอบค่ะ
นายกอบจนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
วันนี้ท่านแต่งตัวหล่อมากและท่านก็หล่อมากด้วย
เออค่อยแค่ค่อยแค่
มาในธีมคาวบอยเลยนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณมากครับวันนี้เป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องชาวควาย นะครับอันนี้คือลูกทุ่งฟาร์ม
เอ้ย
นะเป็นเจ้าของควายมอบให้วันนี้รับไปล้านกว่าบาท
ใช่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับนี่ครับ
โชว์เงินด้วยค่ะ
บรรยากาศครับ
ท่านเดินมาเอาใส่กระเป๋าโฆษกก็ได้นะฮะสัก
บรรยากาศ
มอบให้เสียเก๋ค่ะ
ตึ้งหนึ่ง
เสียเก๋เสียเก๋เข้าเข้าด้วยค่ะ
เอาครับต่อไปเชิญท่านนายกกับท่านปศุสัตว์จังหวัด
ผมรู้นะว่าไอ้เผือกนี่เขามีกฎเกณฑ์ยังไงว่าตัวใดจะแพ้ตัวใดชนะลักษณะมันน่ะ
อ๋อมันจะมีเกณฑ์การให้คะแนนของคณะกรรมการครับ
เออมีหยังแน่เกณฑ์พ่อพ่อจำได้บ่
มันก็จะบอกว่าได้ครับ
บอกบ่ได้เป็นความลับบ่
โมเมนต์ของเราคือมันจะอยู่ในไอ้บัญชีของคณะกรรมการ
ว่าเขาเจ้าก็จะติ๊กให้ว่าตัวนี้มีบ่ตัวนี้มีบ่บางทีอันบ่ครับ
ใช่ใช่ มันจะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ครับ
เออมีเกียรติในคะแนนอยู่เข้าไปขอกับกรรมการเพิ่นได้บ่
อาจจะไปขอถ่าย
ไปขอทายเอาได้อยู่
หลังเลิกงานก็ได้ครับหลังเลิกงาน
ขอ อ๋ออยู่นี่บ่มีบ่ขอไปทายเอา
จะอยู่กับกรรมการ
อยู่อยู่นำผู้ใดครับ
กรรมการ
อ๋อ ครับครับครับ
น้องพารวยนะคะ ของพี่เอพี่อาร์ตนะคะ มอบให้คุณพ่อเสมียนหมายชัยค่ะ
อันนายกรัตนาวาปีน่ะ หูจักเล่าได้ข่อยข่อยเคยอยู่โรงพักนั่น
โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านในเวทีด้วยครับพี่น้อง
อยู่กับผู้กำกับกุ้ง
วันนี้สิ่งที่ผมขอพี่น้องคือเสียงปรบมือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ตอนนั้นนะตอนนั้นเป็นรองสอบ ผู้กำกับกุ้งเป็นผู้กำกับอยู่น้ำกัน
นอกนั้นขออะไรไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนี้มาอยู่กับไอ้เก่งไงเนาะ
ดีแล้วครับ
อ๋อ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในงานครับ
ราคาค่าตัวสูงทุกตัวเลยนะคะ ตอนนี้มีไหมคะ หมายเลขลงท้ายบัตรประชาชน สองห้าแปด และ สี่หกสาม
โอเคครับเพื่อการรวบรัดเวลาครับขอบคุณมากครับรบกวนท่านออกจากเวทีทันทีแล้วครับตอนนี้ครับกลับประกวดทันทีแล้วครับไม่งั้นไม่ทันครับคุณปาก
นี่ นี่สร้างอุดรพี่น้องเนี่ย
ไม่งั้นค่ำแน่ค่ะ
ของผู้กองเป็ก
คำ
คู่เรา
ที่เคยไปซื้อ
แน่ครับสามทุ่ม
เสียขายค่ะ
น้ำเชื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันแหละครับ
ขอบคุณมากครับดีใจกับผู้ให้และผู้รับ
ยินดีด้วยนะคะ
ผู้ให้ท่านก็แบ่งเงินให้ผู้นะแบ่งควายกันไปแล้วก็แบ่งเงินกันมาก็แค่นั้นเองเป็นการแบ่งปัน
ใช่ค่ะ สวยทุกตัวเป็นการพัฒนาได้ดีมาก
แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่พัฒนาควายจนดังระดับโลกคือคณะกรรมการ กูยังไม่ได้ขายควายสักตัวเลยนะ
เพราะว่าท่านท่านไม่ได้เลี้ยง
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
โอเคครับตอนนี้เอาควายออกนอกเวทีเลยครับพี่น้อง ขยับเลยฮะเอาแถวนี้เข้าเลยครับขยับหลังครับเป็นสองแถวเอามาครับควายที่เข้ารอบทั้ง ยี่สิบกว่าตัวครับ นี่ครับ
ไปต่อเฮา
เอาหัน ต้องกดดันฮะต้องบอกว่าท่านกดดันมาก รบกวนนะฮะยูทูบเบอร์ท่านอยู่ขอบเวทีนะฮะ อย่าเพิ่งเดินเข้าไปครับเพราะว่าอาจจะส่งผลต่ออารมณ์ อารมณ์ของควายได้ นะครับช่วงนี้ท่านอยู่ขอบเวทีก่อน นะครับ เดี๋ยวพอรอบลึกๆเราจะให้ท่านฉายเป็นลายตัวได้
ใช่ค่ะ
หรือท่านซูมกล้องเอาก็ได้ นะครับกล้องทุกวันนี้ตัวละเป็นแสนแล้วครับพี่น้องไม่ได้ยากที่จะซูมเห็นสรีระของควายแต่ละตัว นะครับ
อืมน่าจะเป็นดรตองพี่น้องเอ้ยบรรยายอยู่หั่น กำลังยืนอยู่นะครับนะ
เอาจัดใหม่ฮะ ฝั่งซ้ายขยับด้านซ้ายนิดหนึ่งฮะฝั่งซ้ายขยับ
เอาช่วงหลังๆคือบ่เห็นลงคลิป
แล้วฝั่งโน้นขยับมาอีกครับ
ช่วงหลังๆคือบ่เห็นลงคลิป
ครับเพื่อความสวยงามครับเอาภาพข้างบนเวทีเป็นเกณฑ์นะฮะ
อยู่กับพี่กุ้งตัวพี่กุ้งสบายคือหยังนี่
โอเคครับโอเคครับพอดีครับตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ขยับเข้ามาฝั่งขวาขยับเข้ามาภาพมันมองไม่เห็นครับ เราต้องการโชว์บั้นท้ายให้แก่คนทั้งโลก ว่าควายไทยมันสวยงามขนาดไหนเหมาะที่เป็นแม่พันธุ์ระดับโลกอย่างไร มาแล้วครับปูน วันนี้มาหลายค่ายครับก็ ปรากฏว่ายูทูบเบอร์วงการควายเกิดขึ้นเยอะนะครูครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นอีสานบ้านนาพาเลาะแคทเทิลมี
ครับแต่ท่านมีที่ขาประจำ
ค่ะ
คนนี้เป็นคนเขียนคอลัมน์เรื่องควาย
พี่อาร์มแคทเทิลมี
ให้แก่พี่น้องที่อยู่ตามไทยท้องไร่ท้องนาที่เล่นมือถือไม่เป็น
ใช่ค่ะ
อ้ำแคทเทิลมี
ตั้งแต่สมัยนั้นโซเชียลยังไม่ฮิตเลยค่ะ
ยังไม่ฮิตครับ
ใช่ค่ะ มีช่องไหนอีก
มื้อนี้บ่ได้ลงบ่บ่ได้ลงคลิปบ่บ่ได้ถ่ายลงบ่
เอามานี่ครับ มาที่เข้ารอบมาชิดนี่นะครับ
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายลงคลิปบ่
เอาเข้ามาตรงกลางครับเป็นแถวเลยฮะเป็นแถวเลย
บ่ได้ลง
เอาเข้ามาสองตัวสุดท้ายครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบมาตรงนี้ครับ โอเคครับ
ท่านจะ
อีกอีกเต้นหนึ่งพี่น้องนี่
มาจับฉลากนะครับมอบรางวัลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาร่วมงานนะครับใครมีบัตร
กล้วยเผือก
ประจำตัวประชาชนเตรียมไว้เลยนะครับเอาเครื่องนี้มาน้องครับ
กล้วยเผือกพี่น้อง
เอาปิงปองฝั่งทางนู้นมาด้วยครับ เอาละครับเตรียมเลยนะครับบัตรประชาชนนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับเตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับใครมีเลขบัตรประชาชนนะครับ
ของเฮานี่ขายน้ำเชื่ออย่างเดียวบ่ครับ
ขายน้ำเสื้อครับผม
บ่
ครับขายน้ำเสื้อขายเสื้อครับ
อ๋อครับในงานนี่เลย
ครับผม
มีพอได้แน่ล่ะครับนี่
มีเทียบมงคลครับแล้วก็ฝ่าประท่านครับ
เอาทีละตัวที่มีฟ้าประทานเนาะ
ครับผม
กับเทียบมงคล
ครับผม อันนี้ฝ่าประท่านครับ
อ๋อฟ้าประทานกำลังมาแห้งแล้วตอนนี้เนาะเขาขายอย่างไรน้ำเชื่อนี่
อ่าโดนละสามพันครับตัวละสามหมื่น
โดสหนึ่งสามพัน
ครับผม
ได้ ได้ได้จักหลอด
สิบสองหลอดครับ
ได้สิบสองหลอดถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจนี่เบอร์โทรเบอร์หยังเนาะ
ขอ
ครับติดต่อครับ
ควายโชว์ทุกตัวครับพี่น้อง
นี่เลยเห็นว่านี่
เบอร์โทรเสี่ยบินโดยตรงเลยครับ
ครับรบกวน
นี่บ่
แมนครับ
เอาควายไปพักผ่อนตามเต็นท์ของ
อ๋อ
ศูนย์แปดเก้า
ท่านเลยครับตอนนี้
ครับ
เก้าหกห้าสองแปดหกเจ็ดครับ
นะครับ ขอทีมควายแคระมา
ครับ ของบินเนาะ
ครับผมติดต่อเสี่ยบินโดยตรงครับ
สวัสดี เป็นการขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ครับครับซุ้มนี่ตั้งหากว่าหรือว่าน้ำกันนี่
เอาควายตัวใหญ่ออกก่อนครับ
อันนี้กามาทีมเดียวกันครับ ของเสี่ยอุดครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะส่งมอบ
อ๋อครับครับครับเอาโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกันเขาเจ้าขายน้ำเชื้อพี่น้องทั้งงัวทั้งควายครับ ศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์ม อยู่ที่ ปากเกร็ดนนทบุรีพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เพิ่นแป๊บหนึ่ง อ้าวขออนุญาตเจ้าหน้าที่คนหนึ่งขอสอบถามเนี่ย การซื้อน้ำเชื้อครับ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ้าวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมผมชื่อชลกิจนะฮะนิธิภัทรนากุลชื่อในวงการเขาเรียกชื่อพี่ต้อมพี่ต้อมนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
เสี่ยต้อมเนาะ
เอ่อเอ่อเป็นศูนย์จำหน่ายน้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยครับผม
ครับขายทั้งวัวทั้งควาย
ใช่ครับ ทุกอย่างฮะทุกตัวฮะไม่ว่าจะเป็นวัววัวก็มีทั้งบราห์มันชาโลเล่บีฟมาสเตอร์
ครับ ครับ
ครับผมมีทุกสายพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ
และ
มีขายทุกสายพันธุ์เนาะ
ครับผมแล้วก็ควายมีน้ำเชื้อนำเข้ามีน้ำครับ
ครับ
แล้วก็มีน้ำเชื้อที่ผลิตในประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ถ้ากรณีที่ว่าเกษตรกรพี่น้องเพิ่นอยากได้นี่เฮามีกฎเกณฑ์แนวใดเนี่ย
อืมไม่มีกฎฮะ ผมได้
เราต้องซื้อกันต่ำ
เอ่อจริงๆแล้วที่เราขายอยู่เนี่ยหนึ่งชุดสิบห้าหลอดหนึ่งพันบาทนะครับ
ซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ ครับ
ถ้าซื้อด้านนอกนะครับแต่ข้างในนี้เราก็มีสามารถค้ากันได้นะครับ
อ๋อ ครับอืมครับครับ
จัดโปรได้ครับ ตัวนี้มีมีมีอยู่ทุกสายพันธุ์
ครับ
ครับ
เราจัดส่งถึงถึงบ้านเลย
มีฮะมีฮะมี
ได้ข่าวว่าซื้อไม่เกินกี่โมงนะส่งถึงวันถัดไป
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับที่เราผลิตนะฮะที่เราส่งจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถึงเลยครับ
ครับ อ่าเกษตรกรได้รับแต่ว่าต้องซื้อเป็นเงินกี่บาทนะ
ถึงถึงที่ ใช่ สี่พันบาทขึ้นไปครับ
สี่พันบาทขึ้นไป
ใช่ครับจำนวนเงิน
ใส่ถังให้แล้วเวลานั้นก็เอาถังขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าพี่น้องคนสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนครับเสี่ยต้อมครับ
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งห้าห้าสองติดต่อได้ตลอดเวลานะครับครับผม
ครับ ครับ ครับติดต่อได้เดี๋ยวผม
ครับผม
เดินดูว่ามีพันธุ์อะไรบ้างเนาะคร่าวๆเนาะ
ได้เลยครับได้เลยครับครับผม
ส่วน เอฟ ซี จะยังไงก็โทรมาถามเอาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีทั้ง
เอาขอบคุณครับเสี่ยเสี่ยต้อมครับขอบคุณครับ
ครับผม มีทั้ง ซี วาย มีทั้งเอ่อเค
ครับ
เอส อะไรพวกนี้ครับ
ครับมีเยอะพี่น้องนี่
ครับผม
ครับ
ลองไล่ไปดูได้เลยครับผม
ทศพล นะทศพลก็มีเนาะ
ครับผม
กับอันดามัน
มีทุกตัวนะครับ ครับผม
อ้าว บามันเลือดร้อย
ครับ
ตะโลเล่อะไรมีหมดเนาะ
มีครับเชอรี่อยู่ทางด้านนู้น
อัน ขั้วขั้วเฮากับมีเนาะอันเสี่ยต้อมเนาะ
มีฮะเนี่ยเดินเดินตามนี่ได้เลยนะครับ
ครับครับครับ
มีทั้งวัวนำเข้า
ครับ
ก็ มีทั้งควายนะครับควายก็มีเกือบทุกตัว
ครับ มีมีกับทุกสายพันธุ์
ครับครับ มีทุกสายพันธุ์
ครับ
มีทุกสายพันธุ์
อืมที่เป็นควายงามเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณเสี่ยเสี่ยต้อมครับ
ได้ครับ
ถ้าพี่น้องมารอเบิ่งน้ำเชื่องัวควายครับ คนเลี้ยงควาย ของสางอุดร เจ้าไม้เนาะ นี่หมดเลยตัวครับนี่ ที่ลงในเฟียดบ่นี่ผมเห็นในเฟียดอยู่ที่ขายน้ำเชื่อน้ำเอ้ยที่ขายถังไนโตรเจนด้วยใช่ไหมครับ ผมเคยมาถามอยู่ เนาะ เห็นแต่ตัวในในเฟซ ตัวจริงไม่เห็นเลย ขายหมดเลย ฝาเงินนี่น้ำเชื่อขายยังไงนะ ฝาเงินอุทัยนี่ หลอดเดียว สามพัน ขายเป็นชุดๆเท่าไรบ้านี่ ชุดละสามหมื่นได้สิบสองหลอด โอ้ไม่ธรรมดา โซกุลโอ้โซกุลก็ยังมีอยู่นะยังเหลืออยู่นะโซกุล โซกุลนี่เราขายยังไงครับนี่โซกุล น้ำเชื้อ
โชกุนเท่าไหร่นะ
โซกุลขายยังไงน้ำเชื้อ สิบสองหลอดหรือสิบห้า โอ้ครับ งัวกับมีเนาะงัวบามันบิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ดเหรอครับขายไงบิ๊กเบิร์ดนี่ ห้าร้อยหลอดละห้าร้อยชุดหนึ่งก็ห้าพันได้สิบสองหลอด โอ้เป็นมาตรฐานเนาะ
ควายส่วนมากก็แถมสิบสองค่ะ
สิบสองเนาะ อืม
เงินแท้ก็มีนะคะ
เงินแท้เก้าเจริญ
เงินอุทัยอะไรก็มีค่ะ
ครับ เอาโอเคครับเราร่ำรวยๆครับ